ณ หมู่บ้านเล็กๆ ปลายหุบเขาแห่งหนึ่งในแดนตะวันออก มีเรื่องเล่าที่ถูกกระซิบอยู่เสมอว่า ในทุกพันปีจะมีเด็กผู้หนึ่งถือกำเนิด พร้อมหางแห่งมังกรโบราณ หากเด็กผู้นั้นหัวเราะ พลังจะตื่น หากร้องไห้ โลกจะสั่น ไม่มีใครเคยคิดว่าเรื่องเล่าจะเป็นจริง จนกระทั่งวันหนึ่ง เด็กชายชื่อเตชินถือกำเนิดขึ้นมาพร้อมกับหางสีเขียวสดที่เติบโตไปพร้อมกับเขา ไม่มีใครรู้ว่าหางนั้นคืออะไร และไม่มีใครกล้าถามตรงๆ เพราะแม่ของเตชินปิดเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เวลาผ่านไปเตชินเริ่มเติบโตในหมู่บ้าน แต่หางของเขากลับเริ่มแสดงพฤติกรรมประหลาดขึ้นเรื่อยๆ เตชินวัย สิบสอง ปี นั่งข้างถังน้ำ มองเงาสะท้อนของหางสีเขียวในน้ำ ขอแค่วันนี้ อยู่นิ่งๆได้ไหมนะ เขาพูดกับหางที่พาดอยู่บนตัก หางสั่นเบาๆ เหมือนจะตอบ ระหว่างเดินไปตลาดหางเจ้ากรรมสะบัดไปเกี่ยวตะกร้าผักของป้าส้ม ผักกลิ้งกระจายเต็มพื้น คนในตลาดต่างชะงักมอง แทนที่จะโกรธป้าส้มกลับหัวเราะลั่น หางซนจริงนะเองนี่ พร้อมยื่นกล้วยให้เตชิน เป็นของปลอบใจ กลับถึงบ้านหางของเตชินก็เริ่มซนหนักขึ้น มันพุ่งหนี จนเขาต้องวิ่งไล่จับทั่วลาน เด็กๆหัวเราะชอบใจ เย็นนั้นยายสมเรียกเตชินมานั่งข้างเตา หางนั่นไม่ใช่ของเล่นนะหลาน เธอพูดเสียงเข้ม มันมีพลังเกินกว่าที่เอ็งรู้ คืนนั้นเตชินฝันเห็นมังกรยักษ์ลอยอยู่กลางฟ้า เสียงทุ้มกึกก้องดังขึ้น ถึงเวลาแล้วผู้สืบทอด ทันทีที่ตื่นหางของเตชินสะบัดแรง จนหมอนปลิว เขาลุกขึ้นมานั่ง หัวใจเต้นแรง นี่มันเริ่มขึ้นแล้วจริงๆหรอ รุ่งเช้าหางของเขากลับดึงเขาไปยังป่าด้านหลังหมู่บ้าน ราวกับมันมีจุดหมายที่แน่นอน ในป่าลึกเขาพบก้อนหินเรืองแสงสีเขียว หางของเขาสั่นแรง และพุ่งเข้าหามันทันที ทันใดนั้นหางดูดพลังจากหินแสงสว่างจ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เตชินยืนอึ้งในวงแสง ท้องฟ้าเหนือหมู่บ้านก็คำราม เสียงฟ้าร้องดังก้อง พายุหมุนก่อตัวขึ้น โดยไร้สัญญาณ เตชินถอยหลังอย่างตกใจ ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านเริ่มพูดถึงคำสาปหางมังกรและอาเพศ ทุกสายตาหันมาจ้องบ้านของเตชินด้วยความหวาดระแวง เตชินได้ยินเสียงซุบซิบ เขาตัดสินใจหนีออกจากหมู่บ้านในยามค่ำ ซ่อนหางไว้ใต้ผ้าคลุม และเดินเข้าสู่ป่าลึกอย่างเงียบๆ ในความมืดเขาเจอกระท่อมไม้เล็กๆ ท่ามกลางหมอก มีแสงตะเกียงส่องลอดออกมา พร้อมกลิ่นสมุนไพรบางอย่าง ประตูเปิดออก เด็กหญิงตัวเล็กผมม่วงหน้าตาน่ารัก ใส่แว่น และคลุมผ้าลายดาว ยืนยิ้ม เข้ามาเถอะ ฉันรออยู่ นาลาให้เขาทดลองใช้หางวาดเวทมนต์กลางอากาศ แต่หางของเขากลับวาดเป็นรูปลิงติดหูกระต่ายแทน ทำเอานาลาขำจนล้ม นาลาเริ่มสอนวิธีควบคุมพลังของหาง เตชินตั้งใจเต็มที่แม้หางยังดื้อ แต่เขาเริ่มควบคุมมันได้เล็กน้อย ระหว่างฝึกหางของเขาฟาดถ้วยชากระเด็นใส่หน้าของนาลาเต็มๆ เธอนิ่งไปชั่วครู่ก่อนหัวเราะลั่น เตชินพลิกหนังสือเวทเล่มหนาและพบแผนที่ลับซ่อนอยู่ด้านใน มันเรืองแสงและชี้ทางไปยังภูเขารูปมังกร ทั้งสองเตรียมตัวเดินทางออกจากกระท่อม นาลาหยิบไม้เท้าเวทมนต์ ส่วนเตชินห่มผ้าคลุมมิดชิด มุ่งหน้าสู่ภูเขามังกร ทั้งสองเดินขึ้นเขาท่ามกลางหมอกหนา จู่ๆพายุแรงก็พัดมาจนเตชินเกือบปลิว แต่นาลาใช้เวทมนต์สร้างโล่กันลมได้ทัน พวกเขาหลบพายุในถ้ำแห่งหนึ่ง ซึ่งผนังถ้ำมีลายคล้ายมังกรเรืองแสง และมีเสียงลึกลับสะท้อนมา เสียงหนึ่งพูดจากหิน ผู้สืบสายเลือดมังกร เจ้าคือกุญแจคืนสมดุลหางของเตชินสั่นรุนแรง แผนที่เรืองแสงแตกกระจาย กลายเป็นแสงนำทาง ทั้งคู่เดินตามแสงเข้าไปในหุบลึกที่ไม่มีใครเคยบันทึกไว้ ที่นี่ไม่มีเงาเลย ทั้งภูเขาเงียบผิดปกติ เตชินรู้สึกว่าหางของเขาหนักขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมีบางอย่างดึงมันไว้ เงารูปร่างคล้ายมังกร ปรากฏขึ้นใต้เท้าโดยไม่มีแสงหางของเตชินกระชากเขา ล้มลงต่อหน้าเงานั้น เงากลายเป็นมังกรดำโปร่งแสงตัวใหญ่ มันพูดด้วยเสียงสะท้อนว่า เจ้าพร้อมจะเห็นความจริงแล้วหรือยัง ภาพในอดีตผุดขึ้น เตชินเห็นมังกรตัวหนึ่งเสียสละหาง เพื่อผนึกพลังความมืด หางนั้นคือสิ่งที่เขาสืบทอดมา เตชินร้องไห้ น้ำตาไหลลงหาง จนเกิดแสงสีทอง เขารู้แล้วว่าหางนี้มีไว้เพื่อปกป้อง ไม่ใช่ทำลาย มังกรเงาบอกว่าจงเลือกจะคืนหางเพื่อจบคำสาปหรือรักษามันไว้เพื่อปกป้องโลก เตชินเงียบไปนานก่อนตอบว่า ข้าจะปกป้องไม่หลบหนี เตชินตะโกน มังกรเงาคำรามและสลายไป พร้อมเปิดทางสู่หุบเขาลับ ใต้หมอกหนาพวกเขาเจอทางเดินลับที่เต็มไปด้วยสัญลักษณ์มังกรและเสียงกระซิบแผ่วเบา พวกเขาเจอประตูหินสูงใหญ่ มีรูปสลักมังกรคู่ หางของเตชินเรืองแสง และผลักประตูเปิด ด้านในคือห้องทรงกลมโบราณ มีหางมังกรสลักอยู่รอบผนัง และหางจริงอีกหลายเส้นลอยอยู่ หางของเตชินเรืองแสงเข้มขึ้น และเริ่มแปรสภาพ มีหางอื่นๆลอยเข้าหาเขา แต่เขาเลือกปฏิเสธทั้งหมด หางของเตชินเปล่งแสงสีทองผสานกับเขา กลายเป็นหางมังกรที่เขาควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ จู่ๆผนังเปิดเผยเวทมนต์แห่งเงามืดที่พุ่งเข้าใส่เขา เตชินใช้พลังหางใหม่สะท้อนกลับได้ทัน มังกรสีทองปรากฏขึ้นจากแสงและกล่าวยอมรับเขา ในฐานะผู้สืบทอดแห่งแสง เตชินคุกเข่า หลังผ่านบททดสอบทั้งสองเดินกลับหมู่บ้านพร้อมรอยยิ้มและหางใหม่ที่เปล่งประกายของเตชิน เด็กชายธรรมดาที่เคยปกปิดหางกลับกลายเป็นผู้ปลุกความหวังของโลกด้วยแสงในหางนั้น ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม หากถูกใจช่วยกดติดตามช่องนิทานบ้านบ้านกันด้วยนะคะ